ยิบย่อย
ยิบย่อย
ค่ะยิบย่อยกลับมายาวอีกครั้งนึงนะคะจากเสียงเรียกร้องของทุกคนนะคะเพราะว่า
สั้นแล้วเขาตกใจ
สั้นแล้วก็บอกไม่ได้มันห้วน
กลับมาอีกครั้งกับการแต่งหน้า
วันนี้จะมี mission นะคะเป็นการแต่งหน้าที่เรียกว่าแต่งหน้าน้อยชิ้นตายแล้วฟังดูหวือหวา
น้อยชิ้นมันเหมือนแต่งหน้าแบบโทนมินิมอลหรือเปล่าคะ
ไม่จำเป็นจะต้องโทนมินิมอลค่ะแต่ว่าข้อบังคับก็คือคุณสามารถมีเครื่องแต่งหน้าได้ไม่เกิน4ชิ้นเท่านั้นถ้าใช้ palette ถือว่าโกงแบบหน้า พูดไม่ได้
หน้าด้านๆน่ะเหรอ
อ๋อไม่ใช่ถ้าโกงแบบดื้อๆโกงแบบดื้อๆน่ารัก
หนูน่ารักขึ้นมาเชียวมึง
คือปัญหาคนนี้คือแบบสีนี่คือเหมือนกับฆ่ากูเถอะแต่พวกเราทำได้
ถ้าใคร อ่ะโอเคได้
โจทย์นี้สร้างขึ้นมาเพื่อที่ว่าบางทีเนี่ยคนบางคนเหมือนกับไม่สามารถจะมามีแบบเครื่องสำอางเยอะมากๆได้มันเปลืองเงิน
อืม มัน save งบเนาะ4 ชิ้น
มันเราต้องรู้จัก adapt เว้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือชาวประชากรทั้งหลายที่ชอบพกกระเป๋าใบเล็กเวลาไปออกงานไปนู่นไปนี่ไปนั่นเราควรสามารถที่จะแต่งหน้าได้ภายในแบบเหมือนกับ
อ๋อ
storage ที่เรามีเปิดตัวกันว่าทั้งสองคนเลือก4ชิ้นคืออะไรนะคะจะบอกว่าทุกอย่างที่เราใช้นะคะสามารถใช้แบรนด์ไหนก็ได้เลย
อือหือ อันแรกของเราคือคอนซีลเลอร์ค่ะ
อันแรกของเราคอนซีลเลอร์เหมือนกัน
เชี่ยอันเดียวกันแน่เลย
ก็เธอซื้อตามฉันไง
อ๋ออันนั้นนั่นเอ
ใช่
ง
ถ้าอยากรู้นะคะไม่บอกนะคะคุณต้องไปหาดูตามแต่ละคลิปของยิบย่อยอะค่ะก็ต้องเจอสักอันหนึ่งอันที่สองก็คือ
อืม
คิ้ว
เฮ้ยเหมือนกัน
มันเป็นสากลโลกเว้ยที่อยากจะบอกผู้หญิงทุกคนในโลกนี้ว่าสองอย่างถ้าเลือกได้อะไปเกาะล้างอะ
ก็ต้องมีคิ้ว
คิ้ว อันที่สามที่เธอเลือกคือลังเลและเราอะ
คือแบบนึงคือสิ่งที่ฉันน่ะจะเป็นเหมือนตัวที่ blend ทุกอย่างเข้าด้วยกันอะตอนแรกกูจะเป็นไฮไลท์3หลุมไงแล้วคือพอมึงไม่ให้ palette เนี่ยตอนนี้ที่ไม่มีสมาธิเพราะอะไรรู้ป่ะจ้องอยู่อะมีอะไรอีกที่ใช้ได้ไม่มีนี่
ยอมให้สองหลุมแล้วกันสองหลุม
ถ้าสองอะม
นี่หยวนให้สองหลุม
ี อุ้ยฉันจะดูเป็นคนโกงหรือเปล่า
ไม่สองหลุมไม่ถือว่าโกงก็แค่เฉียดฉิว
งั้นได้แล้วแหละ
โอเคอันต่อมาของยิปซีก็คือ
มันคือไฮไลท์ที่ 2 in 1 ไฮไลท์กับ contour
อันที่สามของยิปโซคือแป้งนะคะ
โอเค
ส่วนอันที่สี่ ไม่ได้จับเวลานะวันนี้มันมีครั้งนึงที่เรามี mission เว้ยมันเหมือนทรมานตัวเองไม่เข้าใจ
แต่งตัวเร็ว
แต่งตัวแต่งหน้าเว้ยภายในเวลา10 นาทีให้ออกจากบ้านให้ได้อะทุลักทุเลมากได้โปรดดู
โอเควันนี้ไม่ทุลักนะจ๊ะวันนี้เป็นแบบสวยชิลๆจะแสดงให้ทุกคนเห็นว่าแค่4
โอเค
ชิ้นแต่จะสวยมาก
คือไม่มีสิทธิ์จะมาพูดคำนี้เลยเพราะว่าคือกึ่งโกงไปเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี้อะ
ฉันไม่ได้โกงนะเริ่ม
อันดับแรกคือการลงคอนซีลเลอร์นะคะถ้าเกิดคุณสามารถเลือกการใช้ของอะไรอย่างหนึ่งในการปรับสภาพผิวขอให้อย่างน้อยมีคอนซีลเลอร์เจเจใช้วิธีการทำยังไงบ้างคะ
เจ๊ชอบลงใต้ตาค่ะเพราะว่าเป็นคนจะมีขีดตรงเนี้ยตลอดเลยก็คือจะลงใต้ตาตรงนี้กับตรงนี้แล้วก็เนี่ยพวกรอยเนี่ยสิวรอยหลุมสิวก็คือจะแต้มแต้มไปนอกนั้นก็ปล่อยฟรี
อันนี้จะเป็นการใช้ skill การรู้จักหน้าของตัวเองนะคะว่ามันมีจุดไหนบ้างที่แบบเอ๊ะมันแบบไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้เราก็ทำให้มันหายไป
ไปจ้ะ
จ้ะ ผ่านไปชิ้นแรกนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ถือว่าเด
คนดูบอกว่าเหมือนเดิม
ชะบุญไงคล้ายๆเดิมแสดงว่าเราไม่ต้องเติมเยอะไง
ก็จริง
อันต่อมาของยิปโซนะคะ เป็นกระบวนการที่เลือกแป้งออกมานะคะ ก็ภายในโควต้า 4 ชิ้นน่ะเราไม่ได้เลือกไฮไลท์ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ศิลปะแห่งการวาดรูปนะคะ ในการที่ใช้แป้งอย่างมีชั้นเชิงค่ะ เราจะกดแค่บางจุดเท่านั้น แล้วเหลือพื้นที่ให้ natural shine ของหน้า มันทำหน้าที่เป็นไฮไลท์ด้วยตัวมันเองเข้าใจป่ะทุกคน เพราะว่าผ่านไประหว่างวันหน้าเรามันจะผลิตน้ำมันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหน้าที่ของบีคือแค่เว้นว่างจุดที่ควรเว้นแค่นั้นเอง แต่ว่าจะมี trick นิดนึงนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะใช้วิธีนี้แล้วไม่อยากที่จะมีไฮไลท์ไม่อยากจะทาแป้งทั้งหน้าเลย อย่างหนึ่งก็คือให้ prep หน้าให้ดูชุ่มชื้น เพื่อที่ว่าเวลาที่มัน glow มันจะ glow เลยเห็นป่ะเนี่ยขนาดไม่ทาไฮไลท์มันก็มีอยู่
โอ้จริง
เห็นป่ะก็คือหน้ามันชุ่มชื้นก็คือทากันแดดหรืออะไรที่มีความ tone up หรือมีความเหมือนเงานิดนึงอ่ะจะไม่ใช้แบบแห้งเพราะไม่งั้นก็คือแห้งกร้าน
อ่าฮะ อ่า
วิธีการกดนะคะ จุดที่ต้องกดคือกลางหน้าผากตรงนี้กับเหนือคิ้วนี่คือส่วนที่เราไม่ต้องการความเงาแค่นิดหน่อยแต่ว่าแบบอย่าเยอะไปเน้นตรงนี้เห็นปะเนี่ยอะตรงนี้ matte แหละแล้วก็อีกที่หนึ่งใต้ตา แต่ใต้ตาตรงนี้ต้องระวังบีจะไม่เลยมาแก้มเท่าไหร่บีจะลงแค่ใต้ตาเป็นหลัก แค่นี้
ทำไมเธอชอบมีเทคนิคอะไรใหม่ๆมาตลอดเลยอะ
เพราะฉันจนมุมยังไงล่ะเลือกได้แค่4 ชิ้นนี่เห็นไหมสองข้างไม่เหมือนกันโอ้โอ้เห็นปะกดแค่นี้กดแค่นี้พอ
เชี่ยจริงด้วยว่ะ
แค่ใต้ตาแก้มเว้นไว้แก้มเว้นไว้นะตรงนี้เว้นไว้นะคุณผู้ชม
เฮ้ยดีไปแล้วอะ เออ
ตัวยูตรงพระจันทร์เสี้ยวนี้เว้นไว้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตรงนี้นะคะ ต้องไปนะคะ คุณอยู่ไม่ได้นะคะ
อีเส้นนี้ใช่ป่ะ
ถ่ายรูปแล้วขึ้นตลอดเลยตรงเนี้ยไอ้เงาเนี่ย
โอ้อีเส้นเนี่ย
bye bye คือแตะจุดมันเท่านั้น
เฮ้ยมันเป็นเล็กน้อยที่ make a difference แบบมากๆเลยอะ
เห็นปะ แต่จุดหนึ่งอะที่อยากจะให้ทำนิดนึงคือตรงนี้ใกล้จมูก
เฮ้ยสวยแล้วอะยังไม่ต้องแต่งหน้าเลย
ใช่นิดนึงแล้วก็ที่บอกให้กดเข้าไปใกล้ๆตาตรงใกล้จมูกตรงเนี้ยเพราะว่าพอกดเข้าไปอะค่ะ ตัวแป้งอะมันจะตัดกับสีจมูกเห็นปะแล้วมันจะเป็น contour ธรรมชาติ
เชี่ยมึง advance ไปปะเนี่ย
ลงคอด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ โดนคอมเมนต์มานะคะว่าหน้าลอยนะคะ ประมาณนี้ตรงนี้อย่าไปยุ่งกับมัน ให้มันกลายเป็นเหมือนกับผิวของเราชั้นเสร็จประมาณนี้
ต่อไปจ้าชิ้นที่3ของโซ2ของเจนะก็คือน้องคิ้วกันนั่นเองนะคะวันนี้พี่โซจะวาดคิ้วแบบไหนคะ
คิ้วของบีบีเลือกสีเป็นสไตล์แบบออกน้ำตาลอ่อนนิดนึงสีตรงนี้อย่าไปเชื่อนะมันไม่ใช่สีนี้ น้ำตาลทอง เพราะว่าจะใช้2ส่วน
สองส่วนคืออะไรวะ
บีจะใช้ทั้งคิ้วแล้วก็ตา
เหมือนกันคิ้วของเจนะคะจะไม่ใช่คิ้วที่เป็นปกติอะถ้าทุกคนเห็นนะเราจะชอบใช้คิ้วที่เป็นฝุ่นแล้วก็จะเป็นตัดขอบแต่วันนี้นะคะเราเอาเป็นคิ้วแบบ magic
แมจิกคือเป็นแบบเหมือน
เป็นแบบ liquid
พู่กันอ๋อ
ใช้เป็นพู่กันเลยนะคะแล้วก็อีกด้านหนึ่งของนางมันจะเป็นแบบปัดปัดปัดที่เป็นแบบสีคิ้วอะ
เข้าใจ
แค่นั้นวันนี้ก็คือเราจะเป็นแบบใช้อันเนี้ยปัดแล้วก็ลากกรอบเอานะคะเราก็จะใช้อีกด้านหนึ่งมาเป็น eyeliner
ของบีปกติแล้วลืมบอกไปบีจะใช้ไอ้ที่มาสคาร่าคิ้วก่อนปรับสีคิ้ว
เออใช่
แต่มันโดนตัดสิทธิ์ <laughs> มันก็เลยแบบไม่เป็นไรก็เลยเหลือแค่ดินสอเขียนคิ้วยังไงฉันต้องเลือกอันนี้ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดมีแค่มาสคาร่าแล้วไม่มีนั้นมันจะแบบ high fashion มากอะ <laughs> คิ้วแบบเข้าใจปะ
คิวเบอร์เบอร์ไง
มันไม่ได้ทุกวันว่ะทุกคนอ่ะโอเคเริ่ม
เอามาไปงานคิ้วที่จะทำให้เราดูสวยขึ้นทันทีนะคะไปเลยจ้า
ค่ะ ทุกวันนี้คือผมอ่อนก็เลยมาใช้แบบสีนี้แต่ถ้าเกิดใครผมเข้มหน่อยอ่ะให้ใช้ดินสอเขียนคิ้วเป็นเหมือน dark brown นะแล้วมันจะได้ look แบบเข้มๆอ่ะ look แบบเม็กซิกันนิดนึงด้วยเอาจริงๆแล้วอ่ะหรือไม่ก็ look กังกูไบอ่ะทุกคนแต่ว่าคิ้วสีอ่อนมันค่อนข้างทำให้มัน soft ได้ง่ายนี่เห็นปะมันเหมือนเราเล่นกับมันได้ง่ายต่อให้เลือกสีอ่อนยังไงพื้นคิ้วเรามันเข้มอยู่แล้ว
อุ้ยสวยแล้วว่า
คือถ้าเกิดเลือกเข้มมาคุณต้อง skill มากเว้ยในการแบบ ขอโทษ พี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็น
จังหวะนรกมาก
พี่ไม่เห็นจริงๆเว้ยพี่ไม่เห็นว่าจะเลือกเข้มเว้ย
กูเข้มมากโซ
sorry
กูเกือบดำแล้วก็คือเอามาเขียนอายไลเนอร์ได้มึงว่าเข้มไหม
โอเคโอเคมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันอ่ะเอากัน
เม็กซิกัน
ใช่
คังคูไบ
พังไว
อันง่ายอ่ะผ่านไปแล้วนะคะเพราะว่ามันเป็นแค่การปัดขนต่อไปอ่ะมันคือการปัดขอบ
ของฉันนี่คือเสร็จแล้วเลยเร็วปะ
เธอไม่เร็วตลอด
เนี่ยมันก็ fierce นะคือ look เจเจมันก็ fierce อะเข้าใจปะ
มันต้องเบามือโอ้ยเกือบแล้ว
บีว่า look วันนี้บี soft เลยแหละ
เหรอ
อืมใช่มันเป็นสไตล์ soft ไม่ใช่แบบคมชัดอะไม่ใช่แบบฟาดเจเจน่าจะฟาดแล้วแหละดูจากคิ้วอะ
ฉันพยายามจะฟาดถึงแม้ว่าเครื่องสำอางกูจะน้อยมาก
อ่ะเฮ้ยสวย
คิ้วนะคะเมื่อกี้
นี่เห็นว่าคนละแนวเลยเธอเห็นปะ
ที่มันเห็นว่าเป็นเส้นๆอ่ะคือวาดเอานะยังวาดไม่เนียนเท่าไหร่แต่ว่าโอเค
ดีมาก
ต่อไปนะคะเราจะไปกันที่งานตาใช่ไหมคะของเจ๊จะเอาสิ่งที่เลือกมาที่เหมือนประหนึ่งโกงนะคะก็คืออีสองหลุมมาลงที่ตานะคะโดยการที่ช่องหนึ่งมันจะเป็นไฮไลท์ใช่ไหมส่วนช่องหนึ่งเนี่ยมันเป็นสีเข้มก็คือ contour นะคะเราจะเอาอีช่องแรกไฮนะคะมันก็จะเป็นแบบวิงวิงเนาะปาดลงไปก่อนเหมือนเป็นแบบอายแชโดว์กิกๆละเอียดละเอียดแล้วทีนี้ก็เอาอีช่องเข้มนะคะเป็นแบบตรงปลายเราจะได้มีอายแชโดว์
อืม ส่วนฉันเอาน้ำตาลทองอันเดียวกันนะคะเขียนขอบตาแล้วค่อยๆไล่ขึ้นมาให้มันมีมิติมากขึ้นเดี๋ยวจะลองเขียนให้ดูไปจ้า
ไม่ทัน
เราจะได้ความแบบเฮ้ยนี่แต่งหน้าหรือเปล่าอ่ะทำไมรู้สึกตามันมีความกลมโตขึ้นแต่จับไม่ได้ว่าทาอะไร
ของเราคือจับได้นะคะ <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้
จับไปเถอะ
ปาดไปปุ๊บก็เห็นแล้วนะคะ
คิ้วแหว่งคิ้วแหว่งขอเติมคิ้วหน่อยคือเหตุเกิดอย่างหนึ่งคือตอนนี้ขนตาร่วงหมดแล้วนะคะขนตาปลอมเนี่ยของเจ๊ยังอยู่ไงแน่นเจ๊
ทุกคนอะไร
เห็นปะมันจะนิดนิดนิดแต่บีจะเป็นแบบสายละมุนไงเจ๊ก็จะได้อีกลุคนึง
นี่นะคะนางก็จะเป็นแบบสีเบาๆจากนั้นดินสอเขียนคิ้วแท่งเดิมนั้นด้านที่เป็นเมจิกใช้งานนางประหนึ่งอายไลเนอร์ค่ะ
นี่ตอนนี้เรามาอยู่ขั้นตอนเดียวกันแล้วบีใช้อันนี้เป็นสีน้ำตาลอ่อนแทนในการใช้อายไลเนอร์เห็นปะก็คือทาเป็น cat eye นะคะทุกคนแต่ว่ามันจะได้ cat eye ที่ไม่เข้มจนเกินไปมัน cat eye แฟชั่นนะคะ
น่า รักอ่ะ
cat eye โดยใช้น้ำตาลอ่อนมันจะได้ feel นี้เหมือนกันนะคะ
อุ๊ยละมุนนุ่มนวลมากเลยอ่ะ
trick อีกอย่างหนึ่งใหม่ละกูเป็นอะไรเนี่ย
มือเป็น trick เยอะคืออะไร
คือเมื่อกี้นี้ตอนที่กดแป้งอะเราไม่กดเปลือกตาบน ถ้าคุณจะใช้ดินสอเขียนคิ้วในการทาตาทุกคน มันจะไม่เหมือนอายไลเนอร์อายไลเนอร์มันแป๊บเดียวมันชัดใช่ปะอันนี้มันจะต้องสู้นิดนึง เพราะฉะนั้นอย่าทำให้ผิวตาตัวเองแห้ง ให้ใช้เหมือนความแบบเงาๆของหน้าเราอะทำให้มันเกลี่ยง่ายขึ้นไหมอะเพราะว่าไม่งั้นมันจะเป็นแบบ
มันจะปืดหรอมันจะฟืดใช่ไหม
ฟืดอะเออใช่ใช่มันจะยาก
พอเข้าใจไหมว่ามันจะฟืดอะ
บีเชื่อว่าเขาเข้าใจ so slow
ก็ฉันเป็นคนไม่เก่ง
เธอเป็นคนเก่งนะ เธอเป็นคนสวยด้วย
ฉันเป็นคนแต่งช้า
เธอเป็นคนใจดีด้วย
อุ๊ยเธอชมฉันเยอะ
ฉันชมเธอ
ฉันอาย
ในปริมาณที่พอดีพอดี เอ้ยอย่ามาถูได้ปะ
ถู
ร้อน
อุ๊ย
สวยเนาะ
ตายาว
นี่ไง
เท่านี้แหละพอละด้านล่างไม่ต้องเขียนพอมีคิ้วมีตาเนี่ยเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาฉับพลันมาที่
เฮ้ย work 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 ไม่ได้พูดจาน่ารักขึ้นเลยนะคะ เราพูดจาปกติให้
อุ้ยโซสีนั้นน่ารักอ่ะ
ยังไม่เริ่มเลย
ฉันเห็นแล้ว
ปะ คุณเห็น
สีนี้เป็นสีง่ายแบบ สี everyday มากอะสีกันตายอะ
ใจออกส้มเลยเห็นปะ
ของเจ๊ติดส้ม
ของมีจะออกชมพู ดีฮะ
สวยทุกมุม
โอ้ยรำคาญแล้ว
ไปเธอไปที่แก้มใช่ไหม
แก้ม ใช่ค่ะ ให้เอานิ้วของเราแตะลงไปนิดๆ ให้กระจายกระจายนิดนึง แล้วก็แก้มที่เราอุตส่าห์เว้นไว้เมื่อกี้นี้สำคัญที่การเกลี่ยบนผิวหน้าที่ชุ่มชื้นนะคะทุกคน
เกี่ย
อย่ามามีแป้งนะคะ
ห้ามเด็ดขาดอุ้ยโซดีมาก โอ้ my god
ฉันไปไหนก็ได้ละ ตอนนี้คือเหมือนกับมันดูเหมือนอะไรที่ basic แต่มันดูสุขภาพดี แค่นี้มันพอแล้ว
นี่ใช้น้อยมากๆเลยนะเนี่ย
ใช้น้อยมาก แต่แนะนำนะว่าให้แบบล้างมือก่อนทุกครั้งที่ใช้นะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะเก็บกลับเข้าไปแล้วต้องใช้ต่อนะ คุณได้ลุคแบบ
คอปมากอะ
เหมือนตั้งใจแต่งหน้าหลายชิ้นอะแต่จริงๆใช้แค่4ชิ้นนะทุกคนเข้าใจปะ
งั้นเจ๊ไปที่แก้มด้วยนะเจ๊ไม่ได้มีลงสีบลัชนะคะเราเลือกน้องสองหลุมคนดีคนเดิมของเรานะคะกับน้อง
ได้เลย
contour ลง contour นะคะ
ค่ะ
สวยมากตกใจ
ปล่อยผม ตกใจเธอหรือฉัน
ตกใจเธอ
อ๋อเหรอ
ละมุนและเปล่งปลั่งอะ
คนนั้นเขาก็ใช้โควต้าไฮไลท์ของเขาไปนะคะ
เอามีมันก็ต้องใช้ให้คุ้มไหมล่ะ
เออ
คือด้วยความที่เราอ่ะไม่ได้เลือกแป้งใช่ไหมคะเราก็ต้องไปมันไปเลยอ่ะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เราก็ต้องไปแบบเงาให้สุดเหมือนตั้งใจไม่อย่างนั้นนะมึงจะดูเป็นคนหน้าเมือกแต่ถ้ามึงตั้งใจให้มันเป็นแบบสว่างสว่างสว่างติดสปอตไลท์อ่ะมึงติดไปเลยมึงอย่ามาครึ่งๆกลางๆ
ก็คือ ก็เป็น glam ก็จะเป็น glam นะคะ
อ่ะโอเค ต้องปล่อยผมเราต้องหวีผมสักหนึ่งเสร็จแล้วนะคะ
สวยไปเที่ยวไปอะไรได้หมดเลยอ่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือไปออฟฟิศนะคะ <laughs> แล้วก็
น่ารัก
ไปคาเฟ่นะคะทุกคน
ไม่อันเนี้ยคือเป็นลุคคนสวยน่ารักและแบบบ๊อบอะ
ก็คือจะเป็นหน้าประมาณนี้นะคะ กับเครื่องสำอางแค่ 4 ชิ้นเท่านั้น
4 ชิ้น
ทุกคนสามารถทำได้นะคะ แต่ว่าต้องเลือก product ดีๆ เลือก product ที่เหมือนกับว่าคือเกลี่ยได้จริงอะเพราะว่าถ้าเกิดคุณไปซื้อแบบอะไรมาก็ไม่รู้แล้วมันแห้งเกินไปอะคุณอย่าหวังว่าจะทำนะมันจะกลายเป็นบาบูนคุณเข้าใจปะ
ตรงบลัชอะระวังนะปืดแบบแย่เลยอะ
ใช่เสร็จแล้วนะทุกคน
เย้
หมด EP นี้นะคะ
สวยงามมาก ๆ ค่ะ ใช้ makeup แค่ 4 ชิ้นเท่านั้นนะคะ สามารถ create look ได้เหมือนมีกระเป๋า makeup ทั้งอันนะคะ
ตามนั้นนะคะ ถ้าเกิดใครชอบอยากจะดูอะไรอีก ก็คอมเมนต์มานะคะ พวกเราก็จะรอเก็บไอเดียนะคะ แล้วก็มาทำให้ทุกคนดูนะคะ
เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ
ค่ะกับยิบย่อย
ยิบย่อ ย ยาวหน่อย